แกะกล่อง Kimmon คอลเลคชั่นสอง ว่ากันว่า ตุ๊กตาคิมมอนเป็นตุ๊กตา ผีสิง เขาว่ากันว่าในตอนกลางคืน ดวงตาของมัน จะเปล่งประกายแห่งความเครียดแค้น เรามาดูกัน ว่ามันจะเป็นตุ๊กตาผีสิง อย่างที่เขา ว่ากันไว้หรือไม่ ไอ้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  ถึงจะเห็นว่ากล่องบางกล่อง มันจะถูกเปิดออก ก็ให้คิดซะว่า มันเป็นการเปิดจุ่ม ที่ยังไม่เคยเปิดมาก่อน ใดๆในโลกล้วนเป็นสิ่งสมมุติ ถ้าสมมุติว่ายังไม่เปิด มันก็ยังไม่เปิด แต่ถ้าไม่สมมุติแล้วบอกว่ายังไม่เปิด แถวบ้านเรียกว่ามึงหลอกตัวเอง คัตเตอร์ฟันวิญญาณ มีเอาไว้เปิด กล่องอาถรรพ์ ถือคัตเตอร์อย่างนี้กูจะโดน TikTok แบนหรือเปล่าไอ้ไฟ กล่องที่หนึ่ง น้องหมู ว่ากันว่าเป็นวิญญาณหมูสองร้อยล้านตัว ที่ถูกมนุษย์กิน จึงจำแลงกายลงมาเป็น เทพแห่งปีศาจหมู น่ากลัวซะเหลือเกินดูตาสิบลิงบลิงสยองขวัญเหลือเกิน
อุ้ยน่ารักจังเลย
ถ้าไก่กินข้าวหมูทอด ก็อาจจะถูกปีศาจหมูหลอกหลอนก็เป็นได้ น้องเม่น ว่ากันว่าเป็นวิญญาณเม่นสองร้อยล้านตัว ที่ถูกมนุษย์เอาไปออกงานวัด เม่นจึงเกิดความแค้น จำแลงกายมาเป็นปีศาจเม่นตาปลิงปลิง เพื่อมาหลอกหลอนมนุษย์ มนุษย์คนไหนเดินผ่านงานวัดก็อาจจะถูกหลอกหลอน ก็เป็นได้ และนี่คือการ์ดแห่งความตายที่มากับกล่อง มีการสลักคำสวดสาปแช่งเอาไว้ ใช่ป่าวะ นั่นแหละ มีการสลักคำสวดสาปแช่งเอาไว้ ใครมีความแค้น สามารถอ่านคำสาปแช่ง ตรงนี้เพื่อสาปแช่งศัตรูของคุณ จนตาย ก็เป็นได้ เป็นยังไงกันบ้าง กับปีศาจลูกเทพคิมมอนคอ สองทั้งสองตัวนี้ หากใครสนใจจะอัญเชิญมาสิงสู่ในเคหสถาน ของท่าน ก็ไปตำกันได้เลย เฮ้อ